รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Isuzu Mu X Blue Power เอกสิทธิ์แห่งความสุขที่อยู่รอบตัว
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Dr.Smith นะครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หลังเคารพธงชาติแบบนี้ทางช่องวันครับ แน่นอนตลอดสัปดาห์นี้นะครับเราพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับโรคปอดบวมนะครับแหมภัยเงียบนะที่มีผลต่อชีวิตนะครับแล้วก็สุขภาพของคนไทยเราเนี่ยไม่น้อยเลยทีเดียว
ค่ะ
อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่า 80-90% มาจากเชื้อที่เราเรียกกันว่า pneumococcal ครับ
อืม
ในการแพทย์ปัจจุบันนี้นะครับมีวัคซีนออกมาแล้วนะฮารุ
วัคซีนฉีดป้องกันเหรอคะ
ฉีดป้องกันปอดบวมนะครับเราแนะนำในผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 2 ปี หรือว่ามากกว่า 65 ปี อย่างลูกคนโตฮารุตอนนี้เท่าไหร่ 2 ขวบ
2 ขวบ 4 เดือน
4 เดือน ตอนนี้ภูมิเริ่มแข็งแรงแล้ว คนที่ 2 ตอนนี้เท่าไหร่ครับ
อืม ขวบหนึ่งค่ะ
ขวบหนึ่งเนี่ยเชื่อเลยว่าคุณหมอแนะนำให้ฉีดไปแล้วล่ะบางทีคุณแม่จำไม่ได้แต่ว่าฉีดไปแล้วอยู่ในแพ็คไปแล้วใช่อีกกลุ่มที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นคือคุณพ่อคุณแม่พวกเราเนี่ยแหละที่เกิน 65 ปีนะครับก็เป็นกลุ่มที่ภูมิคุ้มกันไม่ค่อยแข็งแรงละมีโอกาสที่จะเป็น
ใช่ น่าจะอยู่ในแพ็กเกจของการแบบค่ะ อืม
pneumococcal เนี่ยทำให้เกิดปอดบวมได้มากขึ้นนะครับ
อืม
เดี๋ยวนี้นะครับคนให้ความสนใจกันมากพี่สังเกตดูก็คือประมาณช่วง 2 ปีที่ผ่านมานี้เนาะที่หลายๆประเทศเข้ามาพูดถึงในเรื่องของวัคซีนปอดบวมแล้วก็ยังมีคำถามนะครับจากคุณผู้ชมทางบ้านที่เกี่ยวข้องกับโรคปอดบวมอีกหลายข้อเลยด้วยกันครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับพร้อมกับคุณหมอแพทย์ผู้เชี่ยวชาญครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคนไข้เนี่ยสุขภาพดีอยู่แล้วนะครับการติดเชื้อในปอดบางทีมันก็ไม่รุนแรงนะครับบางครั้งเนี่ยคนไข้สามารถรักษาไปกลับได้นะไม่ต้องนอนโรงพยาบาลแค่นัดมาฉีดยาดูอาการทุกวันก็ได้ครับแต่บางคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงคนที่มีโอกาสเสียชีวิตเยอะเนี่ยฮะอาการรุนแรงมากนะครับโดยเฉพาะในผู้สูงอายุหรือเด็กเล็กนะฮะอัตราการตายค่อนข้างสูง ถ้าจะในกรณีของปอดอักเสบนะครับกลุ่มที่มีอาการรุนแรงคือคนที่มีอัตราการหายใจค่อนข้าง สูงไวนะครับอาจจะมากกว่า 20-30 ครั้งอะไรเงี้ยครับคือเอาง่ายๆว่าถ้าเวลาหายใจเร็วๆแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยอันนั้นไม่ดีแหละคนที่มีไข้สูงร่วมด้วยแล้วก็เริ่มไม่รู้สึกตัวหรือว่าความดัน เริ่มลดลงชีพจรเต้นเร็วกลุ่มนี้มาไวดีกว่า น้ำที่เราสำลักเข้าไปมันไม่สะอาดถูกไหมครับมันมีเชื้ออยู่จะเห็นหลายๆกรณีที่ผ่านมาที่เคยมีข่าวบางครั้งมันก็ติดเชื้อในปอดบางครั้งก็ไปที่สมองงั้นเวลาที่เราสำลักน้ำเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้ออยู่แล้วก็ต้องระมัดระวังกลุ่มนี้เป็นสาเหตุอันหนึ่งที่ทำให้เกิดปอดอักเสบได้
ต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับที่มาให้ข้อคิดเห็นนะครับจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญของเราในวันนี้ครับเห็นเลยว่าปอดบวมเนี่ยนะครับเป็นโรคที่หลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจทางวงการแพทย์ก็พยายามคิดค้นวัคซีนเข้ามาช่วยเนาะยังไงก็อย่าลืมด้วยละกันนะครับในเด็กเล็กๆเนี่ยไม่ค่อยห่วงนะเพราะส่วนใหญ่ถ้ามาตรวจติดตามตามนัดคุณหมอก็จะคอยเตือนไงใช่แต่ในผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยฝากดูแลกันนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าอายุเกิน65ปีเนี่ย
ใช่ค่ะ ง่าย หมอเขาก็จะฉีดให้อยู่แล้วใช่
ป่วยขึ้นมาทีเนี่ยนะ
ใช
หนั่กเลยนอกเหนือจากนั้นก็อย่าลืมดูแลสุขภาพส่วนตัวด้วยนะครับกินอาหารให้ดีออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอก็ช่วยป้องกันได้ทุกโรคเลยละครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับฮารุครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาคุยกันต่อครับเช่นเคยครับทุกวันศุกร์เรามีเมนูสุขภาพดีๆมาฝากกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ ว้ารอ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 
เดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันนะครับในวันพรุ่งนี้พบกันใหม่นะครับหลังเคารพธงชาติทางช่องวันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ